สวัสดีครับหนอมือชุบเพื่อเพื่อเวเมื่อปฏิปัญญาก็ดีก่อนเนาะโอ้ยก็เมื่อเอฟซีก็ดีก่อนเนาะก็เลือกเนาะเป็นยังไง ตอนนี้ก็โดนนะตาตาวิทย์เนาะมียูมีเลลาลาตะเปื่อยเนาะแต่ ปฏิคือพออัปเลอะไรไปกันเนาะตาบหรือปฏิคือพอพอโดนเนาะเรื่องนี้เนาะ เนาะเมื่อปฏิดูแลสุขภาพด้วยเนาะตอนนี้ป่ะ บ้ามือเนาะตอนนี้ป่ะแต่กูเนี่ยพ่อกูเนี่ยละใครหรอเนาะมหาก็ดีขึ้นนี่เนี่ย แต่ละมาเสียเนาะก็อยู่ชาเนาะเด้อดูแลสุขภาพเนาะก็ดีกว่าเนาะใครอยากดูกันทานเล่นลาลาตะเปื่อยเนาะฮะปีดูน่าเลิฟเวอร์ชันแล้วใช้เต้นน่ะโลกเวเนาะ มาเตระทอแล้วน่ะเดียววันที่ยาวเนาะแต่ บ้านเมื่อตัวอย่างก็ดูน่าเนาะลาลาตะเปื่อยเนาะ สาบาพอ ตามหาลอบูเดลอมี จอพอกาอีสะซือตละปะฮี กว่าทอลา เชกปลือลอบาปา ลาทอตเพดีบาดีโซซาอีโอเต กา ละมือนามีมอเลโอเดสิกอ มือเชทอโอเตกาจะสาบาพอ ตา เอทอ คีโลตาเตกปอ เนทีบานาเตบลอวินลอมาเตทีเน ตอ โลบาเนปตาเอ เลอาเอยาเตกา เกโอกากาเจอา เลอาสาเกญอยา เสญาเลอาเตโอ ที่จอแกปาพอพอ สาดีลาเลมุโคกะโดกะเปเตบลอ ขอเธอเจ โมปา โอขอเจเคลดอปือเว โอขอยาบาโยเต เก ตามีมอ เลเปโลบาอีเน ตามูชอกเลเซ ดีลากะเพทอเก โลมาเนเปตาเอ เลอายาเตกา เกโอกากาเจอา เลอาสาเกญอยา เตญาเลอาเตโอ ที่จอแกปาพอโพ สาดีลาเลมุโก กะโดกะเปเตบลอ ขอเจอเจ โมปา โอขอเจอแกลดอปือเบ โอขอยาบาโซเต เก ตามีมอ เลเปโลบาอีเน เตามูชอเกเลเฟ ดีลากะเปทอเก เตามูชอเก เลเฟ ดีลากะเพ ทอเก แต่รู้ก็ดีกว่านะเนี่ย ใหญ่แต่ไรโซโล่มานั้นเป็นยังไงบ้างเนี่ย เฟซเข้าตรงนี้ไปนะทำได้ข้อนี้นะแต่ว่า ข้อนี้เฟซตรงนี้ไปนะแต่ยังเนาะ ก็ได้ดกหน้าเนาะอามีแต่มือว่าเดวิสาจูเมื่อพอที่ก็ดีกว่านะ ตัวใหญ่มาแต่ ลือ ลือเด็บเกไปนะว่าบ้ามือแต่ตัวใหญ่เนาะตับหรือว่าที่ก็ดีกว่าเลยกว่าเนาะก็ดีกว่าสวัสดีครับ